Laderach ช็อกโกแลตสวิสที่โคตรแพงโคตรอร่อย และออกเสียงโคตรยาก ช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุดในโลก แต่ตกคำละร้อยยี่สิบ บาท แพงไปไหมนะ คู่แข่งช็อกโกแลตสวิตเซอร์แลนด์ที่มาเทียบเคียงกับ Lindt และ Toblerone ที่เจ้าของยังเป็นคน run เอง และยังกุมสูตรความลับที่เป็น Secret Recipe ของ Laderach อยู่ทุกคนคิดว่านี่คือราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับการ import สูตรลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่าครับ เมื่อก่อนเนี่ยเจ้าช็อกโกแลตเนี่ยจะมีขายเฉพาะสวิตเซอร์แลนด์เท่านั้น และต้องกินจากหน้าร้านเท่านั้นนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอยากให้ได้รับความสดใหม่และรสชาติที่แท้จริงของตัวสูตรเนี่ยจากเจ้าของร้านเลย เลยมีหลายๆคนอ่ะบินมาที่สวิตเซอร์แลนด์เพื่อซื้อช็อกโกแลตเหล่านี้กลายมาเป็นสุดยอดของพรีเมียมกลับไปฝากคนที่เขารัก เขาว่ากันว่าเป็นสูตรช็อกโกแลตที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ไม่ว่าจะมีฝีมือเทพขนาดไหนอ่ะก็ไม่สามารถที่จะก๊อปปี้เจ้าสูตรเนี่ยออกมาได้ แต่ด้วยกระแสที่ร้อนแรงมากๆเนี่ยเจ้าของก็เลยตัดสินใจที่จะสเกลและตอนนี้ก็มีหน้าสาขามากกว่า สองร้อย สาขาแล้ว แล้วตัวไฮไลท์ของเขาเลยเนี่ยก็คือช็อกโกแลต mixed nut แล้วก็ช็อกโกแลตแอลมอนด์ซึ่งเขาบอกว่ายังไงก็ต้องลองครับ ผมก็เลยได้ไปโยกมาแล้วเรียบร้อย แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เพราะว่าจริงๆเขาก็มีให้เลือกหลายรูปแบบแล้วก็หลายรสชาติเลย แล้วทุกคนล่ะครับจะยอมจ่าย ร้อยยี่สิบ บาท เพื่อให้ได้ชิมช็อกโกแลตเพียงแค่หนึ่งคำหรือเปล่า ยังไงบอกกันด้วยนะครับ